นิทานเรื่องพระจันทร์ในบ่อน้ำ นานมาแล้ว ณ คืนวันเพ็ญ มีพ่อค้าจากต่างแดนเดินทางไกลมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ใจกลางหมู่บ้านนั้น มีบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่รายล้อมด้วยเหล่าชาวบ้าน ต่างถือเครื่องมือต่างๆอยู่ครบมือ และชาวบ้านต่างก็ดูวุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง ตรงใจกลางบ่อน้ำนั่น พ่อค้าสงสัยว่าชาวบ้านกำลังทำอะไรอยู่ เขาจึงเอ่ยถามชาวบ้านคนหนึ่งว่า พวกท่านกำลังทำอะไรกัน ชาวบ้านคนนั้นจึงตอบว่า พระจันทร์ตกลงไปในบ่อน้ำของพวกข้า และตอนนี้พวกข้าก็กำลังช่วยพระจันทร์ขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินเช่นนั้น พ่อค้าก็หัวเราะแล้วพูดออกไปว่า ฮ่าฮ่าฮ่า สิ่งที่พวกท่านเห็นในบ่อนั้นเป็นเพียงเงาสะท้อนของพระจันทร์จากท้องฟ้าเท่านั้นแหละ พวกท่านไม่ควรเสียเวลามาทำอะไรไร้สาระเช่นนี้เลย แต่ไม่มีชาวบ้านคนใดเชื่อที่พ่อค้าพูด ต่างนำข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ที่อยู่ในมือไล่ตีพร้อมกับไล่พ่อค้าออกไปจากหมู่บ้านทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่านำภูมิรู้ของตนไปวิพากษ์วิจารณ์บรรทัดฐานของผู้อื่น ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ